เราเอามากินกันพอได้อยู่ครับขายไม่ได้ครับ
รสชาติเราไม่เหมือน เจ้าอื่น
อืมขอสามคำ
อร่อยมาก
สิบคะแนนให้กี่คะแนน
สิบ
โอ้
ก็ให้สิบเอ็ดซะอีก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการเป๋าตุงนะคะกับรายการที่จะพาคุณไปทุกที่คุยกับทุกคนที่จะทำให้กระเป๋าของคุณตุงขึ้นค่ะวันนี้เฟิร์นพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งอาชีพทำเงินนะคะที่เริ่มจากแผงลอยเล็กๆค่าเช่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะซึ่งจุดเริ่มต้นของเขาบอกเลยว่าไม่ง่ายค่ะเพราะว่าเขาทำเกี๊ยวซ่าขายแต่วันแรกเนี่ยขายไม่ดีจนกระทั่งต้องเอาไปแจกลูกค้าเลยนะคะแต่วันนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วเพราะว่าลูกค้ามาต่อคิวรอซื้อเต็มร้านเลยที่สำคัญมีออเดอร์ตั้งแต่เว็บไซต์ออนไลน์แล้วก็มาซื้อกินที่ร้านด้วยนะคะรวมถึงมีการขยายไปถึงหกสาขาด้วยการรายได้หลักล้านทีเดียวนะคะเขาทำได้อย่างไรเดี๋ยวไปคุยกับเขาพร้อมกันเลยค่ะ
แขกรับเชิญของเป๋าตุงวันนี้หากใครที่ชื่นชอบในการทานเกี๊ยวซ่าต้องไม่พลาดที่จะสั่งจากร้านนี้ไปทานอย่างแน่นอนเพราะเขาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในโลกออนไลน์จนกลายเป็นเศรษฐีไปในพริบตาการันตีจากบรรดาไลน์แมนที่ต้องมานั่งรอเกี๊ยวซ่าเอาไปส่งตามออเดอร์ให้กับลูกค้ารวมถึงลูกค้าที่แวะเวียนมาทานไม่ขาดสายว่าแต่อะไรอะไรที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจเกี๊ยวซ่าร้านนี้ล่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ มาทานที่นี่บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยค่ะแต่ปกติจะซื้อกลับค่ะ
อ๋อ ติดใจอะไรที่นี่คะถึงมาซื้อเกี๊ยวซ่า
อ๋อติดใจเกี๊ยวซ่าค่ะเนื้อเนื้อมันจะนุ่มดีค่ะไม่ไม่กรอบไม่แข็งกำลังทานค่ะลูกๆลูกๆชอบ
เคยมารอนานสุด
ถ้าพักเที่ยงเนี่ยคนจะเยอะมากแล้วก็ไลน์แมนก็จะเยอะมากเลยค่ะขายดีมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาแชร์กันใน Facebook เยอะทำให้เราอาจจะรอนานนิดนึงแต่ก็ยอมรอ
ก็ตั้งแต่หนึ่งกล่องถึงสี่กล่องเยอะสุดเคยรับแปดกล่องครับ
แล้วตัวพี่เองเคยทานไหมคะร้าน
เคยครับ
เป็นไงคะรสชาติ
ก็อร่อยดีครับน้ำจิ้มอร่อยด้วยครับ
มารับออเดอร์ร้านนี้บ่อยไหมคะ
เคยเยอะสุดก็ประมาณสักแปดกล่องอะ
มาทานร้านนี้บ่อยไหมคะ
ซื้อบ่อยนะครับ
อร่อยเนาะ
อร่อยครับ มาทุกวันนะ
ทุกวัน
เมื่อวานก็มาชอบซาลาเปาเกี๊ยว แกงกะหรี่ก็ใส่เนื้อเขาก็ได้นะครับอร่อยมากครับ
แหม ฟังมาสักขนาดนี้ชักอยากจะรู้ที่มาที่ไปที่ทำให้คินซ่าเกี๊ยวซ่าขายดิบขายดีขนาดนี้ตามคุณเฟิร์นไปพบกับคุณมินปรมินตันวัฒนะเจ้าของธุรกิจคินซ่าเกี๊ยวซ่ากันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมคะมาอยู่กับคุณบินนะคะคินซ่าเกี๊ยวซ่านะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยให้เรามาพูดคุยถึงร้านเลยนะคะถามที่มาก่อนคินซ่าเกี๊ยวซ่าจุดเริ่มต้นมาจากไหนคะ
มาจากตัวป้าป๋าครับเป็นพ่อตาครับพ่อตาเนี่ยเขาเคยทำงานอยู่ร้านเกี๊ยวซ่าที่ญี่ปุ่นมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อกลับมาอยู่เมืองไทยก็อยู่บนดอยแม่สลองเชียงรายเคยเปิดร้านอาหารจีนนะกับภรรยาคือแม่ยายแหละแต่ภรรยาเสียแล้วเขาก็เลยเลิกทำร้านอาหารทำไม่ไหวเหลือแค่ทำไร่ชาอุหลงไร่กาแฟอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
อันนี้ญาติญาติลูกๆมาอยู่กรุงเทพกันหมดละ
อ่าฮะ
ครับพอเขาก็เลยอยากย้ายไปอยู่กับที่นี่
อ่าจะได้อยู่กับลูกๆหลานๆเนาะ
ครับย้ายไปอยู่ด้วยกัน ครับ พอย้ายมาอยู่กรุงเทพก็เคยคิดว่าอยากจะเปิดร้านอาหารจีนเลยแต่เราบอกว่า
อืม
ไอ้ตอนแรกที่เลิกทำเพราะไม่ไหวมาเปิด
อ่าฮะ
จะมาเปิดร้านอาหารจีนก็ไม่น่าจะไหวเหนื่อยก็เลยเชียร์ว่างั้นขายแค่เล็กๆน้อยๆเป็นแผงลอยละกัน
อ่า ค่ะ
แกทำอาหารเป็นหลายอย่างมากทั้งแกงกะหรี่ทั้งอาหารจีนแล้วก็มีเกี๊ยวซ่าแต่เรามองว่าเกี๊ยวซ่าเนี่ยตั้งเป็นแผงลอยเนี่ยน่าจะขายสะดวกแล้วก็แกก็เชี่ยวชาญอยู่แล้วจากการทำที่ญี่ปุ่นมา
อ่าฮะ อืม ค่ะ
เอ่อมันเป็นเกี๊ยวซ่า
ทำที่ญี่ปุ่นนี่กี่ปีได้คะ
อยู่ที่นู่นหกปี
โอ้โหก็คือทำเกี๊ยวซ่าอย่างเดียวเลย
ครับตั้งแต่สมัยสามสิบปีก่อน
โอ้โห
ครับก็เป็น ครอบครัวที่อยู่ในร้านอาหารในร้านเกี๊ยวซ่าที่ญี่ปุ่นนั่นแหละครับ
ค่ะ
ก็เปิดร้านเป็นแผงลอยนี่แหละเปิดแถวตรงนี้เลยเมื่อก่อนเป็นแผงลอยเล็กๆตรงนี้
อ่า ตรงนี้เลย
เสร็จแล้วมันก็เริ่มค่อยๆเป็นที่นิยมขึ้นมาเราก็เลยค่อยๆขยับขยายจนร้านเนี้ยเป็นร้านอาหารของคนอื่นเขา
อ่า
เขาเอ่อเลิกเช่าเราก็เลยต่อเลย
อ่า
แล้วค่อยขยายสาขาไปเรื่อยๆตอนนี้มีหกสาขาครับ
อ่าฮะ หกสาขาแล้วจุดเริ่มต้นวันนั้นได้กี่ปีคะ
มีหกสาขาแล้ว กำลังสองปีครับสองปีพอดีเลย
สองปีพอด
สองปีพีอดีเลยตอนแรกเราแอบทำในคอนโดคอนโดห้ามทำอาหารใช่ไหมเราแอบทำแล้วก็ยกขนเข้ามาที่แผงลอย
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วพอเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยพอของหมดก็ต้องขับรถกลับไปที่คอนโดขนมาใหม่
กี่กิโลคะตอนนั้น
คอนโดก็ไม่ไกลมากประมาณสักกิโลเดียว
อ๋อ
ครับไปแต่ว่า มันก็เริ่มไม่สะดวกละแล้วก็เริ่มมีพนักงานที่เราต้องรับมาเพิ่มขึ้นก็เลยเช่าบ้านไว้หลังหนึ่งข้างหลังในซอย
ไปไปมามาอ่า อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมหลังบนเนี่ยกลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะแล้วมันก็เออสัมผัสคือมันร้อนมากขอเปิดได้ไหมคะ
ครับผม
อันนี้ก็คือออเดอร์ส่วนเดียวเท่านั้นที่ลูกค้าออเดอร์ไว้
ออเดอร์ที่ ที่มอเตอร์ไซค์พวกนี้เขามาจอดรอเตรียมรับของ
อ๋อนี่คุณผู้ชมเห็นไหมเยอะมากแต่นี่ยังไม่เยอะใช่ไหมคะเขาบอกปกตินี่คือแบบ
ครับ
ตรงนี้นี่ไม่มีที่เพราะจะมีบรรดาพี่มอเตอร์ไซค์ที่จะต้องไปส่งลูกค้า
ใช่ครับนี่เขามานั่งรอตรงนี้อยู่ครับ
อ๋อตามเวลาเนี่ยค่ะลูกค้าเยอะมากอันนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าทำไมทำไมนะคะถึงโด่งดังขึ้นมาได้ขนาดนี้สูตรลับคืออะไรเดี๋ยวให้คุณมินพาเข้าไปข้างในได้ไหมคะไปดูถึงในครัวเลยค่ะไปค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับได้ครับ ครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยเปิดร้านมาแค่สองปีตอนนี้มีถึงหกสาขามีรายได้รวมเกือบแสนต่อวันฟังไม่ผิดแน่นอนครับแสนต่อวันมาถึงตอนนี้คุณผู้ชมคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเจ้านี้เขามีเคล็ดลับทำเกี๊ยวซ่ายังไงให้ยอดขายปังได้ขนาดนี้ตามคุณเฟิร์นบุกเข้าไปในครัวกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะมาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการทำไส้บ้างดีกว่านะคะมีไส้กี่ไส้คะคุณมิน
ครับผม เรามีไส้หมูไส้ไก่ไส้กุ้ง
หมูไก่กุ้ง
อันนี้ผมจะโชว์ไส้หมู
อ่า
ครับ
มีอะไรบ้างคะ
ครับก็คือมีมีหมูหมูบด
ส่วนประกอบ มีหมูอ่าถูกต้อง
อ่าครับมีผักกาดขาว
อืม
ครับผักกาดขาวนี่จริงๆมีเทคนิคก็คือว่าเราทำให้มันแห้งให้แห้งด้วย
อ๋อ
พอเราสับละเอียดปุ๊บเนี่ยมันจะมีน้ำออกมา
เออ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้ำมันเยอะเกินไปในตัวไส้มันจะทำให้น้ำมันทำให้แป้งเกี๊ยวมันเละ
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นไส้ควรต้องแห้งนิดนึงเพราะฉะนั้นอย่าให้น้ำเยอะ
แล้วทำยังไงถึงแห้งอะคะ
ก็คือถ้าวิธีโบราณก็คือห่อผ้าขาวบางแล้วก็บีบๆแล้วก็
อืมบีบน้ำแล้วก็อันนี้
มี ต้นหอมญี่ปุ่นสับ
อ่า
นะฮะหั่นเล็กๆแล้วก็น้ำมันงาแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ
ค่ะ ค่ะแค่นี้เอง
ครับผม
เมนูที่คุณเฟิร์นได้ลองทำวันนี้คือเกี๊ยวไส้หมูครับเริ่มตั้งแต่คลุกไส้เกี๊ยวนำส่วนผสมทั้งหมดไปลงในภาชนะที่เตรียมไว้เริ่มตั้งแต่หมูบดตามด้วยผักกาดขาวสับต้นหอมญี่ปุ่นจากนั้นใส่เครื่องปรุงลงไปให้ทั่วทั้งน้ำมันงาและซีอิ๊วคลุกเคล้าให้เข้ากันเคล็ดลับสำคัญผักกาดขาวต้องทำให้แห้งก่อนส่วนซีอิ๊วขาวไม่ควรใส่เยอะเพราะความเค็มจากซีอิ๊วจะไปดึงน้ำที่อยู่ในผักออกมาอีกซึ่งจะทำให้เกี๊ยวซ่าแฉะเกินไป
ได้รูปได้ร่างแล้วนี่คือไส้หมูนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าหลังจากนี้เนี่ยกว่าจะมาเป็นเกี๊ยวซ่านะคะคินซ่าเกี๊ยวซ่าเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการห่ออย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกัน
ครับผม ใช่เกี๊ยวแล้วก็จะเกี๊ยวไปห่อ
อ่าไปค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปห่อเกี๊ยวกันแล้วขั้นตอนนี้ป๊าซึ่งเป็นต้นตำรับผู้คิดค้นสูตรความสำเร็จคินซ่าเกี๊ยวซ่ามาสอนวิธีห่อเกี๊ยวซ่าให้กับคุณเฟิร์นพิธีกรสาวสวยของเราด้วยว่าแต่จะยากง่ายขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
ครับผม
ป้าห่อมากี่ปีแล้วเกี๊ยวซ่าเนี่ย
สามสิบกว่าปีแล้วมั้ย
สามสิบกว่าปีนะคะเท่ากับอายุหนูเลย <laughs> มันยากไหมคะ
ไม่ยากเราทำทุกวันก็ไม่ยากไปละ
ทำทุกวัน ก็ไม่ยากนะงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันดีกว่านะคะอ่ะป้าสอนหนูหน่อยสิ
ไส้เกี๊ยวกับแป้งเกี๊ยวเขาจะเตรียมมาแยกกันเรียบร้อยแล้ว
อ๋อแป้งนี่เราทำเองด้วยไหมคะ
แป้งเมื่อก่อนทำเองแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราให้โรงงานที่เขามีเครื่องปั๊มเขาจะได้ทำมาได้ขนาดที่เป๊ะกว่า
อ่าฮะ มาตรฐาน
แม่นกว่าเรา
อืมระหว่างที่เราคุยไปดิป้าทำไปเป็นสิบแล้ว
ห่อเรียบร้อยแล้ว ครับ
<laughs> มาเรามาทำกันดีกว่าคุณมิ้นมาเราทำด้วยกัน
เดี๋ยวผมสอนก็คือจะใช้ที่ปาดก็จะใช้มีดหรือว่าเราจะใช้อุปกรณ์ใช้ส้อมนี้ก็ได้ครับ
สอง
อ่าฮะ
ปาดตัวไส้เกี๊ยวเข้ามาครับ
เอาขนาดนี้
เยอะแค่ไหนอะเอาขนาดนี้
ประประมาณ
ได้ไหม
ให้ให้ยาวๆหน่อย
จริงๆมันต้อง
ให้ยาวๆหน่อย
ตอนที่คนฝึกห่อเขาต้องมีการทำแล้วก็สอบด้วยว่าได้ขนาดกี่กรัมนะครับ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวห่อไม่ได้ละ
แต่พอทำ
เดี๋ยวห่อไม่ได้
ให้ให้กลมๆ
ให้กลมๆหน่อยอ่ะ
ทำเป็นก้อนๆตรงกลางไว้นะครับ
ดูก็รู้ว่าน่าจะไม่ร้อน <laughs> อ่ะยังไงต่อคะ
อ่าไม่สนเอาอันนี้จับไว้ก่อน
เอาตรงกลาง
เอาตรงกลางก่อนนะอ่
เออ เอาตรงกลาง
จับติดกันไว้ครับ
า
ให้ติดเลย
ติดกัน
เออติดกันแล้วค่อยมา มีสองครั้ง
ใช้อุ้งมือบริเวณง่ามนิ้วนิ้วโป้งกับนิ้วชี้
โอ้โห น้ำนิ้ว
อืม
หนีบทั้งซ้ายทั้งขวาเข้ามาหากัน
แตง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 จะได้ไหม
ขอพัดลมหน่อย
ทำไมมันดู
ไม่ได้
มันดูเป็นอะไรก็รู้อุ้ยเละเลย
เออเออ
เอาวางโชว์ไว้ครับ
วางโชว์ด้วยเหรอจะดีเหรอคุณมิน
ดันแล้วก็บิดให้มันโค้งนิดนึง
เออ
อ๋อให้มันโค
อ่าด้านนี้มันจะต้องปูดออกมามากกว่า
้ง อ๋
เออ
ครับ
อได้ได้ด้วยเหรอคะโอ
ได้ละครับ
้
เนี่ยทรงได้แล้วแต่ว่า
ส่งได้แต่ว่า
ความสะอาดไม่ได้
คุณมีน เอาใหม่ค่ะ
ทำไม
What
ดีกว่าเมื่อกี้ครับ
จริงเหรอ
ก็คือเหลือแค่ว่าตอนที่เราใส่ไส้เกี๊ยวเข้าไปพยายามให้มันอยู่ตรงกลาง
เออ อ๋อมันจะได้ไม่
ครับจะได้เหลือขอบให้มันจับติดกันครับ
อื มอย่างนี้นี่เอง
อืม
ป้าเคยนับไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยห่อกี่อัน
วันหนึ่งอ่ะหนึ่งนาทีหกกี่อันเห็นได้
เออได้ไหมคะกี่อันคะ
สิบห้าอัน
โอ้โห หนึ่งนาทีห่อสิบห้าอันป้าป้าคิดว่าหนูจะทำหนึ่งนาทีได้กี่อันดูฝีมือหนูแล้ว
อืม
ค่ะถอนหาย
หกเจ็ดอันหกเจ็ดอัน
หกเจ็ดอันถอนหายใจเลยทีเดียวเดี๋ยวเราลองมาทำกันดีกว่านะ
อืม
แข่งกับป้าโปรดิวเซอร์บอกว่าให้ดิฉันแข่งกับป้า
ปลาต่อเท่าไหร่
ป้าต่อเท่าไหร่ป้าสิบห้าแล้วหนูแค่ห้าอันได้ไหมหนึ่งนาที
อืม อาจจะได้ไหม
มาดู อาจจะได้นะหนูนะหรือป้า
อาจจะได้ไหม เออใช่
งั้นเดี๋ยวมาลองดู
อืม
โปรดิวเซอร์จับเวลาพร้อมไหมคะป้า
โอเค
ลุย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ป้าไม่พูดเลยอะ ดูทรงไม่น่ารอดห้าอันแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าคุณมินเชฟค่ะ
จริงๆมันต้องมีตาชั่งมาเช็คน้ำหนักด้วยนะเนี่ย
ดูทรงแล้วว่า
แต่ดูทรงแล้วโอเคครับตัวนี้
อ๋อป้าทำทีละห้า
จริงๆเราเอามากินกันพอได้อยู่ครับขายไม่ได้ครับ
เพราะว่าเล็กไปหน่อยไซส์ไม่ได้มาตรฐานไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมดิฉันชนะคุณป้า
เล็กไปครับ
ด้วยความยอมของทั้งป้าและคุณมินนั่นเองนะคะ
แหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับคุณเฟิร์นพิธีกรสาวสวยของเราเป็นฝ่ายชนะครับคุณผู้ชมทำได้ห้าชิ้นภายในเวลาหนึ่งนาทีตามคำท้าของป้างานนี้ต้องมีบทลงโทษสำหรับคนแพ้ด้วยแต่จะเป็นอะไรขออุบไว้ก่อนครับ ช่วงหน้าห้ามพลาดจะพาไปดูเคล็ดลับสุดยอดในการทอดเกี๊ยวซ่ายังไงให้ขายดีขายดีพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อนะครับ
ขั้นตอนคือยังไงคะ
ก็คือจะเอาเกี๊ยวเนี่ยสามสิบตัวใส่ลงไปในกระทะ
อ่า
อ่าเปิดไฟนิดนึงครับเราจะใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวเพื่อให้มันเปื้อนๆผิวกระทะ
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อ
เราก็จะใส่น้ำที่ต้มสุกเนี่ยลงไปแล้วก็ปิดฝา
กี่นาทีได้คะ
ประมาณสักเกือบสิบห้านาที
โอ้นานเหมือนกัน
ครับนานครับทำให้เราต้องมีหลายๆกระทะแบบนี้
อืมคือสิบห้านาทีคือรอจนน้ำมันแห้งเลยเหรอคะ
ครับ รอจนน้ำเกือบเกือบแห้ง
อ่าฮะ
ครับเพราะถ้าเกิดแห้งเกินไปเดี๋ยวด้านล่างมันจะไหม้ซะก่อน
อ๋อ
ครับ
สูตรนี้ปลาได้มาจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยเหรอคะ
ครับเราเคยทาน้ที่นั่นมา
โอ ค่ะแล้วเขานิยมกินกันแบบนี้มากกว่าแบบทอดไหมคะป๊า
เขากินเป็นมื้อเป็นอะไรก็ไม่ได้กินเล่นๆเกี่ยวกับอาหารด้วยเออครับ
อ๋อกินเป็นอาหารมื้อหนึ่งเลยเหรอคะ สามสิบชิ้นหนึ่งกล่องราคาเท่าไหร่คะ
ไส้หมูสองร้อยหกสิบบาทมีไชเท้าดองเครื่องเคียงที่อร่อยมาก
สองร้อยหกสิบ อ่า อ่า
แถมให้ด้วยหนึ่งกระปุกครับ
เขาบอกว่ากินเล่นได้เลยจริงเปล่าอ๋อซึ่งทำตั้งแต่วันแรกที่ป้าทำก็มีไชเท้าดองนี้แล้วป่ะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นของที่เราทำกินกันเองในบ้านอยู่แล้ว
อ๋
เราก็กินเกี๊ยวซ่าอยู่แล้วด้วยเราก็เลยอยากให้คนอื่นลองชิมว่ากินด้วยกันมันอร่อยนะ
อ อืม อ่
ครับ ใช่
ก็เลยเอามาขายซะนะคะ
น้ำจิ้มก็เหมือนกันน้ำจิ้มเรามีสองสูตรสูตรที่เราทำกินเองกับสูตรแบบญี่ปุ่น
โอ้ อ่า
เราก็เลยมีให้ทั้งสองแบบเลยครับ
ให้ไปเลือกเอา
ครับ
อันนี้เริ่มได้ยังคะ
เริ่มได้แล้วครับน้ำใกล้แห้งแล้ว มาขยับไม่ให้มันติดกระทะแผ่นแป้งมันก็จะเริ่มมีสีเห็นไส้อ่าครับ
อ่า
แล้วก็ดูว่าเอ้ยข้างล่างมันเริ่มเหลืองหรือยังประมาณนี้ครับ
เริ่มนัว อื มทีนี้ก็ต้องทำโดยใช้คนเนี่ย
ใช่ครับ
ตลอดเลยสิคะสิบห้าสิบกว่าเตาเนี่ยก็ต้องแบบ
ใช่แล้วเพราะมันยังไม่มีเครื่องมืออัตโนมัติขนาดนั้นแล้วก็ก็ต้องสังเกตเรื่องของเปลวไฟความแรงไฟ
อ๋อ อื
ถ้าเกิดว่าปรับไฟไม่ดีมันตรงกลางมันร้อนเกินไปชิ้นตรงกลางมันไหม้ละล่างข้างๆมันยัง
ม ยังไม่สุกอ๋อโอ้ยเป็นศิลปะเหมือนกัน
ยังไม่สุกอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
นะคะ
เกี๊ยวซ่าของที่ร้านเป็นสูตรทอดน้ำจึงทำให้ตัวเกี๊ยวกรอบนอกนุ่มในวิธีการทอดเริ่มจากนำเกี๊ยวซ่าสามสิบตัวไปเรียงในกระทะเปิดไฟเบาๆใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยเพื่อไม่ให้เกี๊ยวติดกระทะจากนั้นใส่น้ำต้มสุกลงไปในกระทะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีรอจนน้ำเกือบแห้งเพียงเท่านี้ก็จะได้เกี๊ยวซ่าหน้าตาน่ารับประทานอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับตอนนี้ก็ได้เวลาไปชิมเกี๊ยวซ่าร้อนๆกันแล้วล่ะครับ
คุณเฟิร์นเดาออกไหมว่าชิ้นไหนของคุณเฟิร์น
ต้องสวยแน่ๆเลยอะ
<laughs>
<laughs> โอ้ไส้กุ้งก็มาเดี๋ยวทีละไส้เห็นบอกน้ำจิ้มมีสองแบบต่างกันยังไงคะ
ครับ เรียกง่ายๆดีกว่าว่าเป็นสูตรญี่ปุ่นกับสูตรจีน
อ่า
คืออันนี้เป็นสูตรที่เราทำเองที่บ้านกันก็จะใส่เครื่องเทศหลายอย่างอันนี้ก็สูตรญี่ปุ่น
อันนี้ งั้นเดี๋ยวชิมสองสูตรเลย
บางคนก็บอกว่าขอน้ำจิ้มแบบนี้สูตรจีนอย่างเดียวเท่านั้นเลยเราตั้งชื่อว่าน้ำจิ้มแปดเซียน
อืม คิดว่าอะไรทำให้เราแบบโอ้โหเติบโตขยายหกสาขาแล้วค่ะวันนี้
รสชาติเราไม่เหมือนเจ้าอื่น
อืมก็คือความแตกต่างเนาะคุณมินคิดว่าอะไรคะที่คือความสำเร็จที่ทำให้โอ้โหวันนี้
ครับ
จากสองกระทะในวันนั้นเป็นแผงลอย
ผมว่าเป็นเพราะความตั้งใจของป้าป๋าแหละ
อืม
เขาตั้งใจทำของที่อร่อยและดีให้คนเขากิน
อืม
ครับแล้วพอคนอื่นเขาเริ่มเฮ้ยมากินแล้วอร่อยแล้วไปบอกต่อนี่ก็เป็นหนึ่งเมนูใหม่ที่ออกมาสักพักหนึ่ง
โอ้โห นี่คืออะไร อืม
ใส่ชีสมันมาก็เลยลองใส่ชีสไปข้างหน้า
ไหนขอลองหน่อยได้ไหมคะคือข้างในเหมือนเดิมป้าเป็นไส้อะไรคะ
เหมือนเดิมเป็นอันนี้ไส้หมูนะน่าจะใช่ครับ
ไส้หมู แต่ชีสแบบอือหือ
จะเป็นชีสสองตัวครับมอสซาเรลล่าชีสกับเชดดาร์ชีส
ไม่กลัวอ้วน โอ้โห
ตัวหนึ่งจะ
กลิ่นหอมมาก
ยืดยืดมันๆตัวหนึ่งจะ รสชาติหอมเค็มนิดนึง
เข้มข้นเออเข้มข้นนี่โอ้ยยาวเท่าไหร่ให้ทาย
ถึงน่าจะถึงดวงอาทิตย์เนี่ย
โอ้ อืมอือหือ อืมอร่อย หอมมากเลยค่ะอืมวันนี้ขอบคุณป้ามากนะคะแต่ว่าเมื่อกี้ป้าแพ้หนูนี่กาพูด <laughs> แพ้หนูในการห่อเกี๊ยวป้าห่อได้สิบสี่จริงๆป้าจะเสร็จแล้วแหละเขาออมแรงให้นะคะแต่ว่าหนูถือว่าหนูชนะนะคะ
ไม่ไม่เธอชนะได้ก็เก่ง
ขอบคุณค่ะ หนูก็เลยจะต้อง ยืมตัวลูกเขยป้านะคะไป
อืม
ทำโทษนี่วันนี้ขอบคุณป้ามากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
อืมโอเคครับครับ
เอาละครับมาถึงภารกิจที่คนแพ้การแข่งขันห่อเกี๊ยวต้องทำกันแล้วว่าแต่จะเป็นอะไรไปติดตามกันเลยครับ
ภารกิจเป๋าตุงของคุณมินคือ แจกเกี๊ยวซ่าไปค่ะ
ครับนำเลยครับ
<laughs> Wanna try? อ่า ว้าว How was it? สุดยอด
อร่อยมาก
อร่อยมากมากคนละกี่ชิ้นดี
ขอสองนะ
ขอสองนะคะได้เลยค่ะ เคยกินไหม
ค่ะ
ชอบรสอะไร
ชอบหมูอ่ะ
เห็นเงียบๆคนนั้นนะคะ หยิบไปสองแล้วจ้า อร่อยไหมคะ
เจ้าของก็โหลด้วย
ขอสามคำ
อร่อยมาก
โอเค ยิ้มหวานแบบนี้พี่ต้องกินแล้วล่ะค่ะ ใช่ค่ะ ไส้หมูนะคะ
ชิ้นใหญ่เต็มคำนะครับ
เป็นไงคะรสชาติ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ หนูสวยขนาดนี้หนูต้องชิม
มารู้สึกว่าเกี๊ยวซ่าตัวเองชิ้นใหญ่เกินไปนะตอนนี้
สิบคะแนนให้กี่คะแนน
สิบ
โอ้
ว่าให้สิบเอ็ดซะอีก
ทั้งสองอันเลย
ได้เลยได้สองเลยค่ะ นี่เอามีดหั่นเลยทีเดียว
เฮ้ย advance มากเลยอ่ะ
จะได้กินง่ายใช่ไหมพี่ เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
คนละชิ้นค่ะ กินฟรีจากคินซ่ากินแล้วติดใจ
อันนี้สูตรจีนอันนี้สูตรญี่ปุ่นครับ
คุณมิน กี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนเจ็ดพี่ด้วย
เอาเจ็ดด้วยเหรอ
หนูให้แปดเลย
อยากให้ชิมกันเยอะๆครับ
ใช่ อ่าหนูกินแล้วเป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
นี่ แบ่งกันนะคะทั่วๆนะคะ แบ่งกันเหรอคะได้ไหม เป็นไงคะความรู้สึกได้มาเจอลูกค้าจริงๆความรู้สึกจริงๆสีหน้าท่าทางจริงๆหลังจากกินอาหารของเราเกี๊ยวซ่า
ดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่าชิ้นใหญ่ไปไหมเนี่ย <laughs> ดูเขากินยากจังเลย
เอออาจจะดูนะว่าอาจจะไปปรับไซส์ได้
เพราะชิ้นใหญ่ตอนแรกเรามองว่าเอ้ยมันได้เต็มคำนะเริ่มไม่สะดวกแล้วนี่ต้องกลับไปคิดใหม่
นี่นะคะก็ให้คุณมินมาได้เจอลูกค้าเนาะจะได้รู้ว่าเอ๊ะเขาคิดยังไงแล้วก็แต่ทุกคน confirm ถ้าสังเกตทุกคนสามสิบคน confirm ว่าอร่อยเหมือนกันนะคะอยากฝากอะไรถึงคนที่อยากจะเป๋าตุงแบบคุณมินแบบป๊าบ้างคะ
ผมว่าเราทำมาเราเจอปัญหาเยอะมากแต่ว่าทุกๆครั้งที่เจอปัญหาเราก็ไม่หยุดที่จะแก้ไขเจอปัญหาก็ถือซะว่าเป็นเป็นบทเรียนแล้วก็เรียนรู้แก้ไขไปเรื่อยๆมันก็ต้องดีขึ้นถ้าเราไม่ถอดใจยังไงมันก็ต้องปรับปรุงไปได้เรื่อยๆอยู่ดีครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ค่ะขอให้ประสบความสำเร็จมากๆนะคะขอบคุณค่ะคุณมินสวัสดีค่ะคินซ่าเกี๊ยวซ่าค่ะ
เย่
ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นจากการทำไม่กี่ชิ้นขายตามแผงลอยในตลาด ขายไม่หมดก็เดินเอาไปแจกให้คนกิน แต่ด้วยคุณภาพที่ทำสดใหม่ทุกวัน รสชาติอร่อยถูกปาก ราคาไม่แพง มีการบอกปากต่อปาก และยิ่งมีการโปรโมทลงในโลกโซเชียล ก็ทำให้คินซ่าเกี๊ยวซ่าเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ยอดขายพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เพียงแค่ สอง ปี มี หก สาขา ยอดขายเกือบแสนต่อวันแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ อย่างที่คุณมินบอกนะครับ ถ้าตั้งใจและไม่ถอดใจ ยังไงยังไงก็รอด และพบกับวันที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ช่วงหน้ากลับมาติดตามศิรัถยาพารวยกันต่อครับ
คุณผู้ชมคะปกติเนี่ยเราตรวจสุขภาพกายกันปีละประมาณหนึ่งครั้งนะคะเพื่อดูว่าเราแข็งแรงหรือเปล่ามีป่วยเป็นโรคอะไรหรือไม่นะคะแต่คุณผู้ชมเคยตรวจสุขภาพการเงินบ้างหรือเปล่าคะหลายคนไม่เคยตรวจสุขภาพการเงินเลยนะคะซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยค่ะวันนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าสุขภาพการเงินที่แข็งแรงเราจะทำอะไรได้บ้างข้อแรกนะคะก็คือเราสามารถควบคุมการเงินได้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายรายวันรายเดือนหรือว่ารายปีเราก็สามารถบริหารจัดการได้มีรายรับเพียงพอกับค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายประจำหรือว่าค่าใช้จ่ายผันแปรนะคะที่สำคัญนะคะควรมีเงินเหลือเก็บออมด้วยนะคะถ้าสามารถทำได้แบบนี้ข้อหนึ่งก็ผ่านเฉลยแล้วค่ะข้อที่สองก็คือต้องสามารถรับมือกับภาวะช็อกทางการเงินได้อย่างเช่นถ้าเกิดเจ็บป่วยไปทำงานไม่ได้ก็มีเงินที่จะไปหาหมอหรือมีประกันสุขภาพรองรับหรือไม่นะคะถ้าเกิดตกงานกระทันหันก็ต้องดูนะคะว่าเราสามารถจะใช้ชีวิตอยู่ได้ไปอีกกี่เดือนกี่วันหรือกี่ปีค่ะส่วนข้อสามก็คือสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่ต้องการนะคะหลายคนตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างเช่นอยากมีเงินหนึ่งล้านบาทภายในสิบปีถ้าเราสามารถมีวินัยแล้วก็สานต่อเป้าหมายเราได้สำเร็จก็แปลว่าสุขภาพการเงินยังคงแข็งแรงอยู่แล้วค่ะสุดท้ายนะคะเราต้องมีความยืดหยุ่นมากเพียงพอต่อการใช้เงินนะคะบางคนเนี่ยตึงเปรี้ยเลยค่ะไม่สามารถใช้เงินที่นอกเหนือจากรายจ่ายจำเป็นได้อย่างนี้อาจจะแปลว่าสุขภาพเริ่มไม่ค่อยดีนะคะดังนั้นสุขภาพการเงินที่ดีก็หมายความว่าเรายังมีเงินเหลือพอเช่นจะไปเที่ยวต่างประเทศจะทำบุญนะคะหรือว่าจะให้คุณพ่อคุณแม่ก็ยังคงมีความยืดหยุ่นมากพอที่จะสามารถใช้จ่ายที่เกินออกมาดังนั้นถ้าเราตรวจเช็คดูแล้วสี่ข้อยังไม่ผ่านก็แปลว่าสุขภาพการเงินของเรายังไม่แข็งแรงต้องหารายได้เพิ่มแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายและเก็บก่อนใช้นะคะจะได้สร้างความแข็งแรงให้กับสุขภาพการเงินของตัวเองนั่นเองค่ะ